สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน อุ้ยวันนี้ได้กินตำบักหุ่งของแท้แล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมีผักขา ผักชะอม ผักกระเฉดแก่ผักกระถินแก่แล้วก็ มีเขาเรียกอะไรนะลงซื้อละผักกระเฉดน้ำนะคะทุกคน สภาพหน้าตาเมื่อยแห้งแล้วก็มีหางหมูกรอบของเรานั่นเองจ้ะทุกคนกรอบๆคือเก่าทอดกับพ่อทอดไร้น้ำมันสี่โมงเหรอกำลังได้กินเขาจริง ๆ จังๆนะพี่น้อง อืม ใส่กระปูแป้นเราด้วย กินด้วยอืมแซ่บมาจะแซ่บๆน้ำกันว่าสิไลฟ์สดกะมันค่ำแล้วเนาะทางไทยยังกะสินอนรับเพิ่นล่ะ เดี๋ยวมัดผมใหม่กัน คือแนมเห็นแต่เสือ <laughs> เก้าอี้หายจากทุกคนก็เลยนั่งกินแบบจังสี่ มาจากแซ่บๆน้ำกันคือเก่าบ่ตำบักหุ่งใส่บักแครอทใส่ข้าวปุ้น อืม นัวมาก อืม สุดยอดเลยทุกคน หาเก้าขึ้นหาเก้าอี้เจะคล้าของบ่พอแม่จะเอาไปไว้ใส่เก้าอี้อันเก้าอี้หน่อยแม่เดี๋ยวไปนำหายก่อนเด้อ มาแล้วจ้าได้เก้าอี้แล้ว <laughs> อืมเมื่อกี้หาบ่พอตอนนี้หาพอทุกคนมา จวดจาดฟาดบึ้มอืม อืมโรยเม็ดกระถินด้วย น้ำมันกำลังทำเอ่อหมูสามสันกรอบเพื่อกัน อืมผักกระถินกับแก่แก่อืมยำขาดบ่คิดอยาก แพงก็อยากกินก็ซื้อคือเก่าล่ะ <laughs> มันหาเก็บบ่ได้เนาะพี่น้อง ทักทายจากเยอรมันเนาะพี่น้องมื้อนี้กินตำบักหุ่งอีดีเนาะ มา เอาเลย อืมอืม ผักขาหอมๆคือเก่า มื้อนี้เอากระเป๋าแบบเดินทาง ไปขนของทุกคนเพราะว่า เจ็บบา แบกบ่ไหวขี่รถไฟไปซื้อเอง อืม อืมแก คันแก่กันยาบ อืม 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 ว่างออกนอกกัน ย่านกินบ่หมด ไม่ถึกน้ำตำบักหุ่ง อืม บ่ค่อยเค็มปานใดมันมัน อืม บ่กินหยังนอกจากตำบักหุ่งช่วงนี้จักเป็นแนวใดทุกคน เป็นแนวแบบอดอยากตำบักหุ่ง <laughs> มื้อนี้ตำบ่เผ็ดเด้ออืม มื้อนี้เน้นมื้อนี้กินเส้นบ่ได้หุงข้าวทุกคน อืม มันค่ำแล้วก็เลยบ่หุง กำลังคิดว่า ได้ต้มหยังไว้บ่ อันนี้ ทอดโดนโพด อืม เกือบไหม้ ข้างนอกก็ฝนคงสิตกอีกแล้วพี่น้องจ้า มาจ้าแซ่บๆนำกัน <laughs> อืม ซื้อปูแป้นมาดอง ไว้ใส่กับตำบักหุ่งก็เลยเอาลองมาใส่สดเบิ่ง ก็หวานแซ่บอยู่ แซ่บอยู่ อืม น้ำร้อนหวานอยู่ไหนบ่เคยกินสดเลย หากแบบอยากตำใส่ปู อืม แต่ว่าถ้าดองน่าจะอร่อยกว่า <coughs> มันนัวอืมนึกว่าแต่ไข่กับปูพี่น้อง มะเขือเหลือง อืม ผักเกษตรน้ำก็แบบมีอันแก่ๆเอาซื้อมากกะสิเด็ดแล้วก็ลวกไว้ไว้จะตำป้ากิน มันหอมดีเวลาใส่ไอ้ผักเกษตรน้ำทุกคน อืม มาจ้ะ อืม กินสุกนะดีผักอย่างที่อยู่น้ำน้ำเนาะพยายามกินสุก อืม แต่ขันน้ำอยากยังได้ก็กินหมดแล้วล่ะ อืม อืม ลูกแก่ไหม อืม ตอนเหลืองมากก็จะอ่อนๆอยู่ เสียดายเงินร้อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ถือกันเนาะ หมูกงหมูกรอบตำบักหุ่งนี่อืม ม้วน กินแซ่บๆอืม มื้อนี้ตำบักหุ่งอยากออกหวานเด้อ น้ำตาลขวมบ่ ตอนชิมคือจังเข้มๆ <laughs> กินไปกินมาคือส่งหวาน อืม พริกของแท้อีหลีพี่น้องเอ้ยเผ็ด หิวหิว กินเสร็จแล้วก็สิไปเฮ็ดไอ้หมูสามชั้น หมูสามชั้นกรอบต่อ อืม คุณสามีกินอยู่ตัวนะ แต่ว่าหางหมูเราบ่กิน อืม อร่อย แขวแตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ยังกิน หมูกรอบนี่บ่แขวแตก อืม ค่าเฮ็ดแขวประมาณพันสี่ร้อยยูโร อืม ประกันจ่ายให้ประมาณสี่ร้อยอีกพันหนึ่งจ่ายเองพันหนึ่งก็ ตกสี่หมื่นเนาะ แต่เขาเสียจะได้แขวแตกครับบุ อืม บ่ฮู้ กำลังสั่งใจอยู่ว่าสิเฮ็ดบ่หรือว่าสิไปถอนล่ะใส่ฟันใหม่ไปเลย ย้านมัน ย้านมัน มันต้อง ไปหาหมอเรื่อยๆก็เสียตืมนะพี่น้อง อืม อืม แข้วแตกตรงเนี้ย อุดแล้วก็แตกคือเก่า อืม ก็เลยคิดว่า บ่ละ อืม เผ็ด สิไปถามหมอเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดหยังให้ อืม ใส่ฟันปลอมแต่อายุสามสิบย้อนกินลูกอม ชอบชอบไอ แล้วก็นอนอมลูกอม เออ อมอมห่อนไหม ฟันผุ อืม กรอบแห้ง มันทอดโดนก็ดีไหมจ้ะ อืม ขอโทษขออภัยในความ ซุบซาบมื้อนี้หิวข้าวแห้ง อืม เวลาเราเฮ็ดอันแคบหมูไว้มันก็ดีจัง เอาใส่น้ำมันไว้เวลาอยากกินก็โยนใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน นั่งรอเวลา แล้วก็เอามากิน แซ่บแบบคนขี้คร้านน่ะ อยู่เมืองนอกบางเทื่อเราก็อยากกินหลายอย่างอยากกินหมูกรอบอยากกินนั่นกินนี่แต่ว่า อยู่เมืองไทยมันก็หาซื้อได้แน่เนาะแล้วอยู่นี่คันกินผู้เดียวแล้วมันเฮ็ดเอง มันก็หนหวยทุกคนมันเฮ็ดหลายอย่างหน มันก็เลยต้องมีวิธี เก็บไว้เฮ็ดจั่งใดไว้แบบ เอามากินง่ายขอโทษเอาไป นั่นล่ะ เผ็ดแล้วก็ลมออก โอ้ย ผู้ใดเบาพื้นข่อย <laughs> โอเคเราจากพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาแซ่บซ้ำนี่ เดี๋ยวสิไปกินต่อทีหลัง ไม่จะอึกล่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมแล้วก็มาเป็นกำลังใจนำเพจให้สิน้อยสิหลายข่อยก็ เป็นกำลังใจอันล้นหลามขอบคุณหลายๆค่ะวันนี้ก็ไปแล้ว